ยศแท้จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาว แหย่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมัน ปืนสามแปดฉีดสนิมบ่ได้ใช้งาน ชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย มาวันหนึ่งตำรวจต้องปวดกะโหลก ทหารบกนั่งคุยกับแม่น้ำคำ รถร้อยโทดาวโคโค่ก็แย่งดำดำ ไม่ทักอายสักคำ เธอจะงามตำตาจำใจ ตำรวจไทยต้องเจ็บปวดปวดร้าวระทม เจ็บใจจริง จึงอยากเห็นปืนลั่นใส่ ทหารหนุ่มเวียนเธอก็เปลี่ยนไป เก่งแต่จับผู้ร้ายจับหัวใจเธอบ่ได้เลย จับหัวใจเธอบ่ได้เลย สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าวันพุธครับผมอะ มื้อนี้น่าจะพาพี่น้องมาถ่ายบรรยากาศตอนเช้า อ่า สวยๆงามๆ เสียงนกเสียงกาฮ้องแจ้วแจ้วอยู่พี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นสดใส ช่วงเช้าๆพี่น้องเนาะ น่าจะก็ขอสวัสดีเพื่อนเพื่อนร่วมอุดมการณ์สุขุมสุขคนครับผม อ่า ว่าจะอยู่แดนใกล้แดนไกลครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีสุขุมสุขคน สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสุขคนทุกคนครับพี่น้องเนาะ อ่า ตอนนี้น่าจะก็ แวะเวียนมาถ่าย ภาพบรรยากาศ ตอนเช้าๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศตอนข้างทางพี่น้องเนาะ เออ เป็นบรรยากาศที่สดใสร่มเย็น สดชื่น ทักทายพี่น้องตอนเช้าครับ ทักทายตอนเช้า ช่วงเช้าๆ ประมาณเกือบ หกโมงกว่าพี่น้องเนาะ พอดีมื้อนี้ลาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ลาพักผ่อนพี่น้องเนาะ ว่าสิเข้าขนส่งไปต่อพรบพี่น้องเนาะ พักผ่อน จิตใจ ร่างกายให้พร้อมกับสู่งานต่อไป อืม เรื่องไหนที่บ่ดีก็ปล่อยวางพี่น้องเนาะ ปล่อยมันไปบ้างก็ดี ชีวิตจะได้สดใสสดชื่นร่มเย็น บ่มีทุกข์ มีแต่สุขร่มเย็นตลอดกาลตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะ เออ เลยแวะเวียนมาทักทายพี่น้องตอนเช้าครับ มาคุยกันพี่น้องเนาะ ฟังทางไหนหนาวบ่พี่น้องเอ้ย หนาวลมเย็นบ่ทางไหนเนาะ ลมเย็นลมเช้า ชีวิต ชีวิตเรามีค่า ต้องเดินไปให้ถูกทางพี่น้องเนาะ เออ เบิ่งตอนเช้าคนเขาทำงาน คนเขาเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้องตอนเช้าเนาะ เออ ยังนกเจ้าบินเจยเจิดหนี ฮักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายพี่น้องเนาะ ร้องบ่เก่ง ร้องบ่เก่ง ร้องบ่เป็นดอกพี่น้องเนาะ ร้องประตูประเตไปพี่น้อง เพื่อคลายเครียด อ่า ทักทายตอนเช้าพี่น้องสุขสุขคนเสยครับพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ สำหรับบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องถ่ายฝากพี่ฝากน้องกัน โอ้ได้เป็นพุ่น บรรยากาศสดใสพี่น้องเนาะ แวะถ่ายรูปถ่ายข้างทางให้พี่น้อง อ่าครับ กินของง่ายไปเนาะพี่น้องเนาะ พานึกลุกเช้าหนึ่งเข่าไปเนาะพี่น้องเอ้ย ทางอีสานเนาะ ลุกหนึ่งเข่าไปเนาะหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะข้าวฮ้อนๆจำแจ่วบองจากบาทจำเปะจำเปะบาทพี่น้องเนาะอืม เออ สายๆมากินตำ ตำปลาตำปูปลาร้าไปพี่น้อง มีผักมีหญ้ามากินครับพี่น้องเนาะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินนะพี่น้องเนาะ กินให้ร่างกายมี สารอาหารเลี้ยง อ่าครับ มาถ่ายวิวให้พี่น้องบางทีเนาะทักทายพี่น้องกันซื้อครับ อ่าทักทายตอนเช้าๆครับ ขอบคุณขอบคุณสุขุสุขคนที่ติดตามนะจ๊ะมาตลอด เป็นกำลังใจมามาตลอดนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะจ๊ะขอสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ฝากกดติดตามนะจ๊ะเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณล่วงหน้าครับสวัสดีครับ